โอ้โห โอ้ยย้ายดอกเร็วดอกต่อเลยดอกต่อเลยเร็ว
สำหรับคู่แรกสำหรับค่ำคืนนี้นะเป็นของฟุตซอลโอเพ่นครับไม่จำกัดความสามารถหรือฝีมือครับ อามินะบางไก่สดครับจะพบกับบอลดีบางบัวทองครับคู่ที่สองครับมาดาฮาลีครับพบกับ ซี พี เอ ครับคู่ที่สาม ซี พี บี พบกับ ระแหง เอฟ ซี นะครับและคู่ที่สี่ปิดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้จารวัฒน์นะครับพบกับหมูบอกป่องครับแหมนี่ครับ บางท่านบอกโอ้โหได้ทีมเคยเตะของอุตสาหกรรมแล้วไม่ใช่นะตรงนี้ครับ เป็นการดึงตัวกันมาได้นะครับใครมีตังก็ดึงกันมาได้เลยครับตรงนี้ไม่ห้ามนะครับ เราจะใช้การแข่งขันครึ่งละสิบห้านาทีนะครับตรงนี้ครับ เสมอก็เอาไปเลยครับคนละหนึ่งแต้มแพ้ไม่มีคะแนนครับชนะเอาไปกลับบ้านแล้วสามคะแนนนะตรงนี้นะครับ
โอ้แน่นอนเลยว่ะ อย่าให้ตกนะ
ก็ทั้งหมดนะครับมีด้วยกันแปดสายสายละสามทีมนะตรงนี้อันที่หนึ่งที่สองเข้ารอบไปครับ ตรงนี้แพ้นัดแรกครับก็ยังมีโอกาสครับหมายที่เราจัดสายละสามทีมนี้เพื่ออะไรครับหมายทำไมไม่สายละสี่สายละสามนี่มันนะเพราะว่า แพ้หนึ่งรอบแล้วนี่ครับ ก็คือนัดต่อไปก็คือแพ้ไม่ได้แล้วครับตรงนี้นะแหมเจอกันก็คือให้โอกาสหนึ่งครั้งนะตรงนี้ครับนี่ครับคือความมันของฟุตซอลนะครับ
อย่าโด่งเลย ไปทางโน้นไปทางโน้นกลับไปเออไปได้ไปให้ได้เออ
ขอยินดีต้อนรับครับแหมที่เดินทางมาถึงสนามกันแล้วนะตรงนี้ครับจับจองหาที่กันก่อนได้นะครับเวลาเรายังพอมีเหลืออยู่นะครับ เก้าอี้ของเราครับไม่หวงไม่เสียตังค์นะตรงนี้ครับ จับจองหาที่นั่งกันได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องนั่งในเต็นท์นะตรงนี้ครับแหมไม่เข้ามาในสนามเป็นใช้ได้นะตรงนี้ครับ อยู่ตรงไหนก็ได้นะสำหรับฟุตซอลนะครับ
โอ้สูงไปปะเนี่ย ไปดอดเดินไป
สำหรับ ฟุตซอลรุ่นประเภทประชาชนทั่วไปนะครับไม่จำกัดฝีมือนะครับตรงนี้นะครับจะไปทำการแข่งขันกันตั้งแต่วันนี้ครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันที่สองเมษายนสามเมษายนครับสี่เมษายนครับ ห้าเมษายนหกเมษายนครับจะชิงกันในวันที่แปดเมษายนครับก่อนสงกรานต์ครับตรงนี้ครับ เพราะว่าเราต้องรวบรัดนะครับตรงนี้ต้องให้จบนะเพราะว่าบางท่านจะกลับต่างจังหวัดด้วยนะครับสำหรับนักเตะครับพอติดช่วงสงกรานต์พอดีนะตรงนี้นะแหม เราก็ พยายามรวบรัดโปรแกรมให้ก่อนถึงสงกรานต์หนึ่งอาทิตย์นะครับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลยจากนั้นไปเราต้องเลื่อนยาวแน่เลยนะครับเพราะว่าบริษัทบางตัวนี่เราต้องกลับบ้านครับแหมบางท่านปีใหม่ไม่ได้กลับครับตั้งใจจะกลับสงกรานต์ครับ อยู่ต้อนรับด้วยครับทีมที่มากันแล้วครับแหมจับจองหาที่นั่งกันได้เลยนะตอนนี้นะแหมเดี๋ยวรอประธานผมสักครู่ครับหรือใบรายงานตัวอยู่นะครับ สำหรับประชาสัมพันธ์ครับแหมเมื่อคืนได้ประชุมกันนะตรงนี้นะครับ สำหรับประเภทประเภทประเภทครับชุมชนหมู่บ้านนะตรงนี้นะครับแต่ต่อไปนะครับจะต้องถ่ายนะครับ บัตรประชาชนและบัตรทะเบียนบ้านมาให้ที่กองบริการครับถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มีสิทธิ์ลงให้ตรงนี้ครับเพราะปีที่แล้วนี่ครับแหม บอกตรงครับโดนด่าไม่รู้ว่าหน้าไว้ไหนเลยครับแหมว่าปีที่แล้วครับตรงนี้ปีนี้เราก็หาว่าเราหาเข่งคัดไม่ได้นะตรงนี้ มาแล้วครับแหมหนึ่งทีมหนึ่งมาจากบางบัวทองมาแล้วครับ สุภดิษฐ์แฟมิลี่ครับมาถึงสนามแล้วครับแหมปีนี้จัดหนักมาอีกแล้วครับโอ้โหนะแหม นี่ครับ ปีนี้ครับชิงถ้วยนายกรัฐมนตรีครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยครับมา โอ้โหแล้วแหมนี่ครับแหม อ่าผ่อนท้ายก่อนครับแหมนั่งรถมาไกลครับนี่ครับทีมนี้มากันอีกแล้วครับสุภดิษฐ์แฟมิลี่ครับ จะพบกับอามินะครับมา มาแน่นอนครับโอ้ ผมบอกแล้วนะครับนี่ครับแหมเราเจอตัวระดับสุดยอดฝีมือทั้งนั้นครับฟุตซอลนะครับ อ่าครับอ่ายังพูดไม่จบนะตรงนี้ครับบอลชุมชนหมู่บ้านนะตรงนี้ครับ ถ้าใครมาก็บอกผู้สื่อกันด้วยนะตรงนี้เรา
อันนี้ให้ทำอะไรเก็บครับ เก็บบอลเลยครับ
จำเป็นครับต้องใช้ครับเพราะอย่างนี้เราไม่รู้นะว่าเราจะเอาฝีมือหมู่บ้านล้วนๆนะเพราะว่า เราสุดท้ายแล้วเกิดการประท้วงกันนี่ครับแหม เราไม่มีกฎมันก็เล่นกันเรื่อยเปื่อยตรงนี้ครับบัตรประชาชน ขอใบทะเบียนบ้านนะตรงนี้ถ่ายมาเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบและได้เปรียบกันนะครับอยู่ตรงนี้สำหรับบอลหมู่บ้านแล้ว บอลหมู่บ้านอย่างเดียวครับตรงนี้นะครับ
ทะเบียนบ้านเนี่ยมันมาตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้วเนี่ย